สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนล ปลูกข้าวต้องทำอย่างไรบ้าง พี่น้องเกษตรกรนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ ที่ยังไม่เข้าใจการปลูกข้าวทำนา ตั้งแต่เราหว่านเมล็ดยันเราเก็บเกี่ยวเนี่ย เราจะมีวิธีการปลูกข้าวแบบไหนบ้างนะครับ ผมจะแบ่งเป็นหลักๆเลยก็คือ 3 ประเภทนะ ก็คือ 1 นะครับ ข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวไม่เกิน 100 วัน 2 ข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวเกิน 100 วัน 3 ข้าวนาปีหรือข้าวไวแสง เรามาดูกันซิว่าผมใส่ปุ๋ยพ่นยาวันไหนบ้างนะครับ และเราจะมีการบำรุงดูแลอย่างไรบ้างนะ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่สั้นๆสรุปให้เลยนะครับ เราจะไม่เจาะลึกนะ เราจะฟังแบบเผินๆนะครับ พอเข้าใจได้ง่าย ส่วนถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับข้อมูล เกี่ยวกับตัวนั้นตัวนี้ก็สามารถเข้าไปศึกษาในช่องร่มโพธิชาแนลได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็เจาะลึกไว้เยอะพอสมควร ก่อนจะฟังเนื้อหากันนะครับ สิ่งที่ผมจะเอามาพูดถ่ายทอดให้พี่น้องเกษตรกรในคลิปนี้เนี่ย ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่ามันเป็นสูตรของผมเอง แล้วผมทำมา ผมก็ประสบความสำเร็จนะครับ ผมถึงกล้าเอามาพูดให้พี่น้องเกษตรกรฟัง แต่สูตรของผมเนี่ยมันไม่มีแหล่งอ้างอิง ถ้าพี่น้องเอาของผมเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ ไปเปรียบเทียบกับตรงนั้นตรงนี้ มันไม่ตรงกันอย่างแน่นอน และมันก็จะเกิดความขัดแย้งกันตามมานะครับ ตรงนี้ก็อยากให้ฟังนะครับทำความเข้าใจและเอาไปพัฒนาในแปลงนาตัวเองมากกว่านะ ดีกว่ามาจับผิดนะครับของคนนั้นคนนี้ สูตรแต่ละสูตรเนี่ยมันดีหมดแหละครับ แต่มันก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับแล้วผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าสูตรที่ผมพูดเนี่ย บางท่านบอกว่าโม้เกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ลองฟังดูนะครับ แต่ผมกล้าพูดได้เลยว่าเนี่ยมีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยหลายร้อยคนเลยนะ เอาไปทำแล้วส่งข่าวกลับมา แล้วก็ได้นะครับ ผลผลิตเกินไร่เกินนาจริงๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันดีอ่ะมันดีนะครับ แล้วก็คนก็แบบพอเขามีความสำเร็จเนาะอะไรเงี้ยเขาก็ให้พรนะครับ <laughs> ผมเนี่ยโหแบบผมก็ปลื้มใจนะที่ผมเป็นส่วนหนึ่งนะครับของรอยยิ้มนะครับของท่านทั้งหลายเนาะการทำคลิปการทำช่องของผมเนี่ยผมก็เลยทำแบบสาธารณะนะครับ ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ ขอแค่เสียแค่เวลาอย่างเดียวในการมารับฟัง โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันยาวๆนะครับ หลังจากนี้ถ้าใครมีสมุดหนังสือก็สามารถที่จะ เอามาจดได้ เพราะว่าผมทำเป็นสไลด์นะครับ มีตัวหนังสือให้อ่านไปเรื่อยๆ ถ้าใครไม่ทันก็กดหยุด stop ก่อน แล้วก็จดไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะ มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลย โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ ข้าวชนิดแรกนะครับ ที่ผมจะพูดถึงแนวทางการทำก็คือข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวเฉลี่ยไม่เกิน 100 วันนะครับ เช่นกข61ที่มีอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ ประมาณนะครับ95 วันกข89ที่มีอายุการเก็บเกี่ยวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 89 วัน 80 ที่มีอายุการเก็บเกี่ยวอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 วัน และ 5451 ที่มีอายุการเก็บเกี่ยวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 97 วัน เห็นไหมครับ ข้าวที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมดมีอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ไม่ถึง 100 วัน ดังนั้นเราใช้แนวทางนี้ได้เลย หรือว่าเป็นพันธุ์ข้าวอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดนะครับ นอกเหนือจากนี้ ก็ใช้สูตรนี้นะครับ ที่มีอายุการเก็บเกี่ยวไม่เกิน 100 วัน อายุ 3 วันนะครับ เราจะพ่นยาคุมเลน ป้องกันวัชพืชงอก ผมจะนับอายุข้าววันหว่านเป็นวันที่1นะครับ อายุ 10 วันเราจะพ่นยาคุมฆ่าวัชพืชนะ การคุมฆ่าวัชพืชผมจะแบ่งเป็น 2 ระยะนะครับ ก็คือระยะคุมเลนกับระยะคุมฆ่าเนาะ13 วันนะครับข้าวอายุ 13 วันผมจะสูบน้ำเข้า ก็คือเป็นการสูบน้ำเข้าหลังพ่นยาคุมฆ่า นะครับ ก็ สูบเพื่ออะไรเพื่อให้หญ้ามันตาย 14 วันนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยรอบที่ 1 กัน ปุ๋ยรอบที่ 1 ผมเนี่ยก็จะเป็นสูตรไนโตรเจนนะครับ ผมจะใส่เป็น 30-0 ใส่อัตราส่วนอยู่ที่ 10 กิโลต่อไร่ 17 วันนะครับ เราก็จะทำการพ่นยาบำรุง ยาฆ่าแมลง แล้วก็ยาเชื้อรานะพอดีพิมพ์ตกไปนะครับ ขออภัยด้วย เพราะว่าบำรุงกับฮอร์โมนตัวเดียวกัน ตอนพี่น้องเกษตรกรพ่นยานะ ผมจะบอกนะครับว่าท่านต้องใส่ยา4ชนิดผสมกันไปเลยนะ ต้องพ่นให้ครบนะครับ ก็คือประกอบไปด้วยแมลงหนอน เชื้อราฮอร์โมน ถ้าใครอยากจะรู้ลึกกว่านี้ก็ต้องเข้าไปค้นหาดูนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะผมขอไป ไวๆแล้วกันแล้วก็ทำไมนะครับ ผมต้องพ่นตอน 17 วันด้วย เพราะว่าจินตนาการของผมเนี่ยเพราะผมใส่ปุ๋ยไปช่วง 14 วันเนี่ย หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยนะครับไป 3 วันเนี่ยข้าวก็จะเริ่มกินปุ๋ยมันก็จะเริ่มงาม แมลงก็จะเริ่มลงแต่เราจะไม่รอให้แมลงลงนะครับ เราจะ พ่นสารเคมีเพื่อป้องกัน แล้วก็กำจัดไปในตัวเลย ช่วงข้าวอายุ 26 วันนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยรอบที่ 2 กัน ห่างจากรอบแรก 12 วัน 27 ถึง 32 วันนะครับ ก็คือ เราจะพ่นยาบำรุงฆ่าแมลงเชื้อรา ผมให้พี่น้องเกษตรกรจำจุดนี้ไว้นะ เพราะว่าตั้งแต่สูตร 2เนี่ยยากับปุ๋ยเนี่ยมันจะไปไม่ตรงกันแล้วนะครับ อย่างกรณีที่เราพ่นยารอบแรก 17 วันใช่ไหมครับ รอบที่2เนี่ยยาเราจะต้องนับเป็น step นะครับ 10 ถึง 15 วันห่าง ทำไมต้อง 10 ถึง 15 วัน ถ้าฤดูหนาวเนี่ยผมจะแนะนำให้พ่นทุกๆ 10 วันนะครับ เพราะว่า โรคแมลงค่อนข้างแรง แต่ถ้าฤดูฝน เราอาจจะพ่น 15 วันครั้ง นะครับ หรือว่าครึ่งเดือนครั้งหนึ่ง เพราะว่าฤดูฝนเนี่ยแมลงหรือว่าโรคต่างๆเนี่ยมันน้อยกว่าฤดูหนาวนะครับ แต่ที่ควรระวังมากๆเลยก็คือ หนอนนะครับหนอนกอเนี่ยอันตราย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้นะครับสำหรับเรื่องการกำจัดหนอนกอ เดี๋ยวเราไปกันไวๆต่อเลย เห็นไหมประมาณนี้นะครับ ไอ้ที่เห็นขีด27ถึง32วันเนี่ย27เนี่ยก็คือห่างจากรอบแรก10วันนะครับ32เนี่ยก็คือห่างจากรอบแรก15วันผมก็จะประมาณให้นะก็เหมือนเป็นฤดูหนาวกับฤดูฝน และนะครับช่วงอายุ31วันก็คือหลังจากใส่ปุ๋ยรอบ2ได้5วันผมก็จะทำการพรมปุ๋ยนะครับเป็นการพรมปุ๋ยจุดที่ข้าวไม่โตข้าวแกนข้าวหนาข้าวเหลืองเราจะใส่ปุ๋ยเพิ่มเข้าไป นะครับ เดี๋ยวผมจะขอแถมนะครับเผื่อใคร ไม่เข้าใจเนาะ26วันเนี่ยผมจะใส่ปุ๋ยเป็น3ต่อ1นะครับ16 20 0 3กระสอบ3ส่วนผสมกับ46 00 1ส่วนใส่อัตราส่วน20กิโลต่อไร่ แล้วก็ส่วนปุ๋ยพรมเนี่ยเราก็พรมบางๆเลยนะครับกะเอาเลย อายุ37ถึง42วันก็คือห่างจากรอบที่แล้วมาประมาณ10ถึง15วันเหมือนเดิม นะครับเราก็จะทำการพ่นยาบำรุงฆ่าแมลงเชื้อราทำเป็น step step อย่างนี้นะครับ50ถึง60วัน อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยรับท้องแล้วนะครับปุ๋ยรับท้องเนี่ยผมจะใส่ สูตร15 3ตัวนะครับ10กิโลต่อไร่ ใส่ช่วงต้นข้าวกลม ถ้าข้าวอายุสั้นเนี่ยเขาจะเริ่มกลมอยู่ที่ประมาณ50วันนะครับ ไม่เกิน60วันนะไม่เกิน60วันข้าวเนี่ยกลม ส่วนข้าวอายุ60ถึง70วันเนี่ยเราก็จะทำการ ใส่ยารับท้องนะครับ มันจะมีช่วง ยาขาดเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับพี่น้องเกษตรกรก็จดนะยาก็ส่วนยานะครับผมจะไม่ทำแบบว่าไง ยาเนี่ยให้ห่างกันนะครับทุกๆ10ถึง15วันไม่เกินนี้นะเพราะว่าถ้าเราเว้นไปนานเนี่ยถ้าโรคมันลงเนี่ยมันจะเอาลำบากนะครับ จำไว้นะยากับปุ๋ยเนี่ยมันจะไม่ได้อ้างอิงเหมือนกันนะครับหลายท่านก็ สงสัยเนาะว่า ใส่ปุ๋ยและพ่นยาใส่ปุ๋ยหรือพ่นยาที่จริงอ่ะยาเนี่ยมันก็ส่วนยาปุ๋ยก็ส่วนปุ๋ยนะครับ แล้วก็ 60-70 วันนะครับช่วงข้าวท้องแก่เราก็ จะใช้ยารับท้องแหละนะครับยารับท้องโอเคนะครับก็ให้ควรระวังนะครับอย่าใช้ยาร้อนนะเพราะอาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อข้าวได้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือข้าวสลัดเกสร ส่วนตัวช่องร่มโพธิชาแนลเนี่ยจะใช้วิธีการหยดยานะครับผมจะไม่ได้พ่นโรยรวง เนาะ การหยดยาก็ บอกเลยนี้เลยแล้วกันนะครับผมจะใช้ยาน็อกนะครับ1ลิตรผสมกับน้ำมัน โซล่าหรือน้ำมันดีเซลเนี่ย2ลิตรนะครับแล้วก็ผสมกับน้ำมันเครื่องเก่า อีก2ลิตรก็เป็น5ลิตรนะครับ ผสมหมักไว้1คืนและตอนเช้าก็ไปหยด มันก็จะช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าการหยดยาเนี่ย เขาจะใช้ตัว ระเหยของน้ำมันเนี่ยนะครับ ระเหยขึ้นแล้วทำให้แมลงเนี่ย มันมึนเมาแล้วก็ร่วงนะครับร่วงมาใส่น้ำมันเครื่องที่เราหมักยาไว้แล้วเนาะเป็นการกำจัดแมลงที่ได้ผลดีมากนะครับแล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วย สำหรับ เรื่องที่2นะครับเป็นข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยว ไม่เกิน เดี๋ยวขออภัยครับข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวเกิน100วันเช่นหอมประทุมนะครับที่มีอายุการเก็บเกี่ยวเฉลี่ยอยู่ที่120วันกข85มีอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่นะครับเฉลี่ย115วันแล้วก็ข้าวเบอร์20ที่มีอายุการเก็บเกี่ยวเฉลี่ยอยู่ที่110วันเนี่ยเห็นไหมข้าวทั้ง3ตัวเนี่ยครับมีอายุการเก็บเกี่ยวเฉลี่ยมากกว่า100วันเราจะใช้สูตรปุ๋ยนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นข้าวเหนียวหรือข้าวอะไรก็ช่างถ้ามีอายุการเก็บเกี่ยวเกิน100วันให้ใช้สูตรนี้ สูตรนี้ทำไงบ้างนะครับ3วันเหมือนเดิมนะครับ3วันพ่นยาคุมเลนหรือกันวัชพืชงอก10วันพ่นยาคุมค่านะครับ13วันสูบน้ำเข้า14วันใส่ปุ๋ย รอบแรกนะครับเป็นสูตร46เดี๋ยวขออภัยนะครับเป็นสูตร30-00หรือว่า46-00ก็ได้ใช้ในอัตราส่วน10กิโลต่อไร่ และหลังจากนั้นนะครับ17วันเราก็จะพ่นยา ฆ่าแมลงและยาเชื้อราบำรุงเหมือนเดิม อายุ26วันนะครับเราจะใส่ปุ๋ยรอบที่2นะครับเป็นสูตร46-00 1ส่วนผสมกับ16 20 0 3ส่วนนะครับใส่ในอัตราส่วนที่15กิโลต่อไร่ อายุนะครับห่างกันมานะครับยาเหมือนเดิมที่ผมแนะนำเมื่อกี้นี้เลยนะ ห่างกันนะครับ10ถึง15วันเราก็จะพ่นยากันอีกรอบหนึ่งก็คืออายุ27ถึง32วันนะครับก็ให้พ่นยาฆ่าแมลงเชื้อราบำรุง38วันนะครับเป็นปุ๋ยรอบที่3ปุ๋ยรอบที่3นะครับผมจะใช้เป็นเหมือนเดิมเหมือนปุ๋ยรอบที่2เลยก็คือ46-00นะครับ1ส่วนผสมกับ16 20 0 3ส่วน ผสมให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับใช้ในอัตราส่วน15กิโลต่อไร่ ก็พ่นยานะครับก็นับอีก10ถึง15วันเราก็จะพ่นยากัน แบบนี้นะครับตามสเต็ปเลยแล้วก็อายุ38วันก็จะเป็นปุ๋ย อ๋อมันซ้ำขออภัยนะครับอายุ38วันก็เป็นปุ๋ยรอบ3เนาะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็37ถึง42วันนะครับพ่นยาฆ่าแมลงยาเชื้อราบำรุง ก็เอาเข้าใจง่ายๆก็คือยานะครับเราจะนับจากรอบแรก ทุกๆ10ถึง15วันเป็น step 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 เลยนะครับพ่นแบบกึ่งป้องกันกึ่ง จำกัดเลยกำจัดนะครับผม70ถึง80วันนะก็จะเป็นช่วงที่ข้าว ที่มีอายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยที่มันเกิน100วันเนี่ย จะเริ่มกลมแล้วนะครับพี่น้องเกษตรกรจะสังเกตเลยนะว่าทำไมร่มโพนะครับถึงให้ใส่ปุ๋ย รอบ2นะครับสูตร2เนี่ยใส่2รอบเลยก็คือรอบ2กับรอบ3เนี่ย ก็เพราะว่าช่วงเวลาการยืนต้นการสร้างต้นเนี่ย เขามีระยะเวลายืนต้นนานกว่าข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับสั้นกว่า100วันเนาะ70ถึง80วันนะครับเราก็จะใส่ปุ๋ย รับท้องนะครับให้สังเกตที่ต้นข้าวนะถ้าต้นข้าวเริ่มกลมนะครับให้ใส่ได้เลยก็เป็นสูตร15 3ตัวในอัตราส่วน10กิโลต่อไร่นะครับ70ถึง80วันก็จะเป็นปุ๋ยรับท้องนะครับหรือว่า ข้าวต้นกลม ข้าวต้นกลม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับยารับท้องก็ให้สังเกตที่ข้าวนะถ้าข้าวเริ่มออกโผเพข้าวท้องแก่เราก็จะใส่เป็น ยารับท้องเข้าไปนะครับก็ให้หลีกเลี่ยงยาร้อนเหมือนเดิม หลังจากข้าวสลัดเกสรก็จะใช้วิธีการหยดยาป้องกันแมลงอย่างที่ผมพูดไปเลย และให้พี่น้องเกษตรกรนะครับจับประเด็นนะ ตรงเนี้ย สำหรับข้าวที่มีอายุการ เก็บเกี่ยวนะครับเกิน100วันเนี่ย เราจะมีการใส่ปุ๋ยทั้งหมดนะครับ4รอบเฉลี่ยอยู่ประมาณ50กิโลต่อไร่นะครับ50กิโลต่อไร่ส่วนข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวไม่เกิน100วันเนี่ย เราจะใช้ปุ๋ยอยู่ที่ประมาณ40กิโลต่อไร่นะครับ พอมาถึงข้าวนาปีแล้วนะครับข้าวนาปีเนี่ยหรือข้าวไว้แสงเนี่ยนะครับก็พวกหอมมะลิ105อย่างเงี้ย เป็นสายพันธุ์ที่ผมต้องพูดคำว่าทำง่ายนะครับทำง่ายกว่าข้าวนาปังเยอะเพราะว่าเขามี ระยะการสร้างต้นนานนะครับเขายืนต้นนานไม่ว่าเราจะปลูกเดือนไหนของปียังไงข้าวหอมมะลิเนี่ยก็จะต้องไปท้องช่วงเดือนกันยานะครับแล้วก็ออกช่วงเดือนตุลา นะครับทุก ที่ สำหรับข้าวหอมมะลินะครับ หรือว่าข้าวนาปีเนี่ย ถ้ากรณีหว่านแห้งเนี่ยนะครับไถกบนะครับ เราก็จะพ่นยาคุมแห้งทันที ไถกบเมล็ดเรียบร้อยแล้วหว่านปั๊บไถกบเราก็จะพ่นยาคุมแห้งนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวนาตม 3 วันนะครับ เราก็จะพ่นยาคุมเลน ใช้สูตรเดียวกับ ข้าวนาปังเลยนะครับ เรื่องการกำจัดวัชพืช 10 วัน พ่นยาคุมค่านะครับ แต่ในกรณีที่หว่านแห้ง ถ้ามันไม่มีน้ำนะ เราต้องรอน้ำนะครับ ถ้าฝนตกมาปั๊บเนี่ยมีน้ำให้พ่นยาคุมค่าทันทีนะครับ 13 วัน สูบน้ำเข้านะครับ 13 วันสูบน้ำเข้า อันนี้คือเป็นสเต็ปของ หว่านตมนะครับ 13 วันเอาน้ำเข้าแล้วก็ 14 วันเนี่ย ใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับ ก็จะเป็นไนโตรเจนล้วนๆ เพราะว่าต้องการกระตุ้นรากนะครับ ก็ใส่ 10 กิโลต่อไร่ เนี่ยคือสูตรพื้นฐานของร่มโพเลยคือการกระตุ้นราก ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้รากเดินดีรากเดินยาว แล้วทุกอย่างจะดีเองนะครับ 14 วัน ปุ๋ยรอบแรกนะ แต่กรณีที่หว่านแห้งข้าวไม่มีน้ำนะครับ ก็ถ้าน้ำมีตอนไหนก็ค่อยใส่นะ แล้วก็เดือนมิถุนายนนะครับ สิงหาคมก็จะเป็น ปุ๋ยรอบที่2นะครับ เป็นปุ๋ยรอบที่2นะ ก็ทำไมต้องปุ๋ยรอบที่2นะครับ หว่านช่วงนี้นะ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ กำลังสร้างต้นนะครับกำลังสร้างต้น เพราะเดี๋ยวเดือนประมาณเดือน กันยาเนี่ยข้าวก็จะเริ่มท้องแหละนะครับ ส่วนสูตรปุ๋ยเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่แน่ใจ แต่ก็จะแนะนำนะถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำเป็นปุ๋ยสูตรนะครับ จะดี เพราะว่ายังไงต้นข้าวก็ใหญ่นะครับ ต้นข้าวนาปีเนี่ยมันใหญ่ มันสูงอยู่แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเร่งเหมือนนาปังนะที่มีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ นาปีเนี่ยบางที่เขาก็แทบไม่ใส่เลยนะครับ บางที่ก็ใส่แต่ยูเรียนะ แต่เขาใส่กันบางๆ ผมก็ พยายามศึกษามานะครับ แล้วก็พยายามแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ จากพี่น้องเกษตรกรที่เขาโทรมาสอบถามอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดกันเสียงเดียวกันเลยครับว่าที่เขาเจอปัญหาก็คือเขาเจอปัญหาเรื่องโรคอย่างเดียวนะครับแบบเช่นหนอนกออย่างเงี้ย ออกมาล้วงขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนเรื่องต้นเล็กเนี่ยแทบไม่เจอกันเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ พ่นยานะครับก็ทุกๆ15วันนะครับ ก็คือ1เดือนครึ่งเดือนพ่นครั้งหนึ่งหรือว่าถ้าบางพื้นที่นะที่ไม่มีโรคนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องพ่นก็ได้อย่างเช่นนะครับ ที่ชัยภูมิ ที่บ้านพ่อตาผมอยู่เนี่ย เขาไม่เคยพ่นยานะเขาทำข้าว หอมมะลินะครับ105เขาก็ไม่เคยพ่นยานะเพราะว่าแถวนั้นก็ไม่มีใครพ่นนะครับ แล้วข้าวเนี่ยก็ได้อยู่ที่เฉลี่ยนะครับ อยู่ประมาณ 600 กิโลกรัมต่อไร่เนาะก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สอบถามเขาก็ได้ไม่เกินนี้นะ เพราะว่าแถวนั้นน่ะทำมะลิกันทั้งทุ่งเลยนะครับ เป็นมะลิหวานแห้งกัน หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแต่ดูพอฟังข้าวนาปีแล้วเนี่ยมันจะดูติดๆขัดๆซะหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมอะยังไม่เคยแบบ ผมยังไม่เคยแบบว่าทำจริงนะครับ ผมได้แต่สอบถามข้อมูลมานะครับเผื่อมันจะเป็นความรู้ เป็นแนวทางให้พี่น้องเกษตรกรมือใหม่ แต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรคนที่เขาทำเก่งๆแล้วอะอย่างข้าวนาปีอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่ได้แบบต้องการความรู้อะไรเพิ่มหรอกนะครับ แต่มันก็มีคนมือใหม่เยอะนะครับ ที่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ผมก็พอจะให้ข้อมูลติดๆขัดๆบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย แต่สำหรับข้าวนาปังน่ะนำเอาไปใช้ตามได้เลยนะครับ อย่าง2หัวข้อที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่าหลายท่านเอาไปทำแล้วนะครับ เขาประสบความสำเร็จกันมาโดยตลอดเลยนะครับ แล้วก็พอเขาประสบความสำเร็จเนาะเขาก็โทรมาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยแล้วก็ผมก็ได้พรนะครับโอ้ยเราก็มีความสุขเนาะอย่างน้อยเราก็ เป็นคนนะครับที่มอบความสุขมอบรอยยิ้มเนาะมอบความหวังนะครับ ตอนเนี้ยข้าวราคาถูกสุดๆเลย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ